สวัสดีครับ Touring Together นะครับ วันนี้วันที่ 4 มิถุนายน 2564 นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับ วันนี้ผมกำลังไปที่ ThaiSuzuki Motor นะครับ เพื่อที่จะนำเจ้า V-Strom ไปเข้าเช็คระยะตามคู่มือในระยะ 42,000 กิโลนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเทศบาลลำลูกกา 3 นะครับ เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างถนนลำลูกกาสู่ ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ก็เลือกเส้นทางนี้เพราะหนึ่งคือ รถน้อยนะครับรถบรรทุกไม่เยอะเท่าอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น ที่เป็นลำลูกกาไซน้อยจะรถค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับผมเลยเลือกเส้นทางนี้นะครับบรรยากาศดีครับผม
บรรยากาศ ดีร่มรื่นมากเลยครับ แต่ว่า ถนนเส้นนี้ก็หมู่บ้านขึ้นเยอะเหมือนกันนะในช่วงหลังๆมานี่คือหมู่บ้านเกิดกำเนิดขึ้นมากมาย
และทางด้านขวามือก็คือเป็นสำนักงานเทศบาลธัญบุรีนะครับผม แล้วก็เป็นอีกช็อตหนึ่งเกือบชนกับคุณป้าเขานะฮะ <laughs> พอดีป้าเขาจะเลี้ยวเข้าสำนักงาน ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวไงก็เลยเกือบเหมือนกันฮะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามไปสู่ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ก็ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะครับจากลำลูกกามา ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ช่วงเช้าอากาศร้อนมากครับอุณหภูมิที่วัดได้ บนหน้าปัดเรือนไมล์ ประมาณ36องศาถือว่าร้อนมากครับ
ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่แถวๆน่าจะประมาณคลอง5นะครับตอนนี้ค่อนข้างจะนานนิดนึงไฟแดงนี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงแถวสถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้คลอง5หรือคลอง6คลอง5ครับคลอง5พอดีว่าเห็นป้ายตรงสะพานข้าม คลองนะฮะตอนนี้คลอง5รถเริ่มเยอะแล้วฮะตอนนี้ 9:35 น.รถเริ่มเยอะแดดเปรี้ยงเลยฮะ <laughs> อุณหภูมิ ที่หน้าแผงเรือนไมล์รถจับได้คืออุณหภูมิ36องศานะฮะตอนนี้ กับเวลา 9:35 นี่โหร้อนเหมือนกัน คือคุ้นๆว่าเหมือนใต้สะพานข้างหน้านู้นที่เป็น สะพานมอเตอร์เวย์นะฮะ มันจะมีมอเตอร์เวย์อยู่ข้างหน้านู้นนะผม มาครั้งล่าสุดก็น่าจะปีที่แล้วนะ เหมือนว่ามีทำถนนแล้วรถจะค่อนข้างจะติดมากๆทั้งขาเข้าขาออกเลยฮะ รถค่อนข้างจะติดเดี๋ยวต้องมาดูว่ายังทำถนนอยู่หรือเปล่า แต่ที่ผ่านมาครับมาเมื่อกี้ก็ขี่มาเมื่อกี้ก็ ทำถนนตลอดนะฮะมีการทำถนน ไฟเขียวแล้ว ดู ไม่ต้องรีบนะฮะไฟเขียวแล้วก็ดูให้ดีก่อน ช้าแต่ชัวร์ดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าทำถนนหรือวางท่ออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าวันไหนที่แบบรถหนาแน่นจริงๆนี่คือแบบ โห ขี่ยากเหมือนกันนะมุดยาก เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกเนี่ยเส้นเนี่ย โอ้ my god รถติดจริงๆนะ <laughs> เพราะว่ารถบรรทุกเยอะฮะเส้นนี้ ออกขวาดีกว่า ดูให้ดีนะจะออก ครับ ถือว่าเป็นการฝึก balance ไปในตัวนะฮะ การทรงตัวในทางแคบ คิดในทางดีนะครับ ถ้าแดดไม่แรงก็จะดีกว่านี้ จริงๆตอนแรกผมเลือกที่จะ ออกมา ประมาณ เที่ยงบ่ายๆนะแต่ คิดถูกแล้วที่ออกมาตอนเช้าๆหน่อย ก็มุดได้นะครับรถทัวริง คือถ้าเป็นอย่างรถเก๋งอย่างเงี้ยรถเก๋ง คือแฮนด์เนี่ยมันพ้นกระจกเขาแน่นอน เราข้ามไปได้เลย แต่ถ้าไปเจอกระบะอย่างเงี้ย ถ้าติดนี่คือเรามันจะเสมอกันกับแฮนด์นะฮะ ก็ต้องกะระยะให้ดีครับ เนี่ยอย่างกระจกรถบรรทุกอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นรถเก๋งแบบเนี้ยสบายๆเลยข้ามไปได้เลย เนี่ยถ้าเจอกับกระจกอย่างเนี่ย Fortuner นะ มันพอดีแฮนด์เลยฮะ เนี่ยจะเจอสองคันเนี่ยขนาดกันนี้ก็ ถ้ามันมีช่องเยอะก็มุดได้ โอ้โหเดี๋ยว รถติดมากนะฮะวันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่รังสิตคลองสามแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราอยู่เทิร์นกับรถใต้สะพานนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนนะถ้าผมมาศูนย์ไทซูเนี่ยผมจะข้ามสะพานแล้วตรงไปอีก ไกลพอสมควรแล้วครับแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา ซึ่ง ก็มีคนมาบอกแล้วว่ายูเทิร์นใต้สะพาน ใกล้กว่าก็เลย รู้เลยครับว่าใกล้จริงๆ ทางซ้ายมือจะมีปั๊มคาวเทคอยู่นะครับผมให้ชิดซ้ายได้เลยนะครับ แล้วก็จะผ่าน Suzuki Riding School นะครับเป็นโรงเรียนสอนขับขี่มอเตอร์ไซค์ของ Suzuki แล้วก็ถัดมาก็เลี้ยวซอยนี้เลยครับก็จะเป็นโชว์รูมศูนย์บริการ ส่วนโรงงานจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นโรงงานผลิตรถมอเตอร์ไซค์ผลิตเครื่องยนต์เรือต่างๆก็จะอยู่ด้านหลัง ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น บริเวณที่ สำหรับมาใช้บริการ service รถนะครับผม
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ThaiSuzuki Motor นะครับก็ตอนนี้กำลังรอ รถ ตรวจเช็คนะฮะก็เดี๋ยวจะเข้าไปนั่งรอข้างในก่อนนะฮะก็อันนี้เป็น ก็อันนี้กำลังรอ เข้าเช็คนะฮะเดี๋ยวเข้าไปรอด้านในดีกว่า วัดอุณหภูมิหน่อยนิดนึง 3.4นี่ครับเข้ามารอด้าน เอาละครับตอนนี้เราได้ทำการ เช็คระยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะกลับใช้เวลาไปประมาณตั้งแต่ 10 โมงครับชั่วโมงครึ่งโดยประมาณชั่วโมงครึ่ง กับการเช็คระยะ 42,000 ครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยว จะมาสรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับพอดีว่าเมื่อกี้ได้ดูใบเสร็จไปนิดนึงก็ สรุปแล้ววันนี้ ที่ทำไปก็จะมี เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เท่านี้2อย่างแล้วก็มีการ ปรับตั้งโซ่ปรับตั้งคลัตช์ ต่างๆตรวจเช็คต่างๆนานาก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ 1,800 เท่าไหร่ 1,800 กว่าบาทนะครับประมาณ 1,800 กว่าบาท ผมจำตัวเลขไม่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้น ใบเสร็จไปให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันเครื่อง3ขวดน้ำมันเครื่องเป็นของศูนย์ซูซูกินะครับก็คือเป็นซูซูกิเอสตาตัว R 9000 3ขวดนะครับ ขวดละ ประมาณ370หรือ390ใช้3ขวด แล้วก็ไส้กรอง กรองน้ำมันเครื่องเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะฮะอยู่ที่200กว่าบาท มีน้ำมันเครื่องเหลือกลับบ้านมาด้วย ก็ แล้วก็ส่วนค่าแรงอยู่ที่428 บาทรวมแวตนะฮะ คือค่าแรงที่เห็นเมื่อกี้ก็คือค่าแรง400 บาท แล้วก็ รวมแวต28 บาทก็เป็น428ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 1,800 กว่าบาทนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่เส้น รังสิตนครนายกนะครับกำลังที่จะกลับบ้าน ขณะนี้เวลา 11:38 น.อุณหภูมิที่อยู่บนหน้าจอเรือนไมล์นะครับวัดอุณหภูมิได้40 องศา แดดดีใช้ได้เลย ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้ครับในการเช็คระยะครั้งหนึ่ง อยู่ที่เฉลี่ยก็ แล้วแต่ก็คือ 1,700 1,800เนี่ยประมาณนี้ครับในการเช็คระยะทั่วไปนะฮะแต่ถ้าเป็นในรอบที่ อย่างรอบหน้าเนี้ย 48,000 อย่างเงี้ย มันก็จะค่าใช้จ่ายก็จะเยอะกว่านี้เพราะว่ามันจะมีเรื่องหัวเทียนเข้ามา อะไรประมาณนี้ครับก็ ถือว่าอยู่ในเรทราคาที่ โอเคครับรับได้กับเครื่องคลาสนี้นะฮะเครื่อง650ก็ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ในการเช็คระยะในรอบทั่วไปนะฮะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทไม่เกิน 2,000 บาทนะครับแล้วแต่ ศูนย์ด้วยนะแล้วก็แล้วแต่น้ำมันเครื่องที่ใช้ด้วยนะฮะอย่างผมใช้ครั้งนี้ใช้ของศูนย์ซูซูกินะฮะตัว Suzuki S-Star R 9000 ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นโมตุน ซึ่งก็จะแพงกว่านี้ เนาะแพงกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นเป็นตัว อะไรนะโมตุน 7,100อะไรสักอย่างเนี่ยครับมันลิตรละประมาณ 500-600 อ่ะ ก็จะแพงกว่าก็อันนี้ลองใช้ของซูซูกิดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลอง จะใช้ดูไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมถ้าชอบก็รบกวนกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม